สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปรุงดินปลูกต้นหอมง่ายๆ คือไม่ใช่ว่าปลูกใส่กระถางใหญ่ๆกระถางยักยักยักไว้เวลานานๆ เป็นการปรุงดินแบบง่ายๆ เอาไว้ปลูกในแก้วอย่างเงี้ยไว้กินข้างบ้านนะคะ ข้างครัวนะหน้าบ้านข้างบ้านก็แล้วแต่สะดวกกันแล้วกัน คือปลูกง่ายๆ ไม่เป็นพิธีรีตอง แต่ว่าได้ผล ต้นหอมไม่เน่าค่ะ หัวไม่เน่า การระบายน้ำได้ดีนะคะ นี่ค่ะ ตัวช่วยที่ทำให้ร่วนซุยก็คือขุยมะพร้าว ที่ป้ากิ๊กสอนทำการปรุงดินปลูกต้นกล้าต้นอ่อน เลี้ยงต้นอ่อน อนุบาลต้นอ่อนใช้ตัวนี้เอาตัวเดียวกันค่ะมาปลูกต้นหอม เพราะว่าป้ากิ๊กปรุงไว้เยอะแล้วเอามาปลูกดูปรากฏว่าได้ผล ได้ผลดีมากรากเขาเดินดีมาก เพราะว่าเขามีความเบาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูรากเนาะเห็นไหม รากเดินได้ดีมาก การระบายน้ำก็ดี เพราะว่าก้นแก้วเนี่ยเราก็มีการเจาะรูให้น้ำออกนะคะ แล้วก็ใส่เปลือกมะพร้าวสับลงไปข้างล่าง เปลือกเล็กเปลือกใหญ่ก็แล้วแต่สะดวกกันแล้วกัน แต่ถ้าไม่ใหญ่มากก็จะไม่เกะกะนะคะ เปลือกมะพร้าวสับ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ดินสูตรนี้ลงไปนะคะ ง่ายนิดเดียว และปุ๋ยก็ไม่ต้องให้อะไรเลย เพราะว่าส่วนผสมของเขาก็คือปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ชื่อก็บอกว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้ปุ๋ย เพราะว่าต้นหอมเนี่ยก็ไม่ได้ชอบปุ๋ยมาก ปุ๋ยมากจะทำให้เปื่อยให้เน่า แค่นี้เราก็จะมีต้นหอมไว้กินนะคะ อันนี้ปลูกไว้ก่อน หักหมดละเป็นหอมแขก เพราะว่าโดนฝนป้ากิ๊กเด็ดไปกินนะคะ เหลือแต่ยอดนะก็คืออ่อนละ เพราะเด็ดเนี่ยเด็ดไปกินใบเขาเยอะมากเลยค่ะ เป็นพวงใหญ่ๆเลย เด็ดไปกิน แล้วจะบอกว่าต้นหอมปลูกไปบางคนไม่เข้าใจพอเห็นหัวเน่าใจแป้วเลยนะคะ เอ๊ะทำไมหนูปลูกหัวหอมแล้วเน่า ไอ้ที่เน่าก็คือธรรมชาติของเขาเขาจะต้องย่อยสลายไปนะคะ ตรงเนี้ยเขาจะต้องเน่าไปทิ้งไป แล้วเขาก็สร้างหัวใหม่ขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยไปค่ะ เขาก็จะสร้างหัวของเขาขึ้นมาใหม่เป็นหัวข้างล่าง เพราะฉะนั้นหอมแขกเนี่ยควรจะปลูกในภาชนะถ้าจะเอาหัวเขานะ หาภาชนะใบใหญ่ๆ ใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ปลูกหนึ่งหัว เวลาเขาออกหัวเขาจะได้หัวใหญ่ๆเนาะ หัวนี้ออกมาห้าต้นก็จะได้ห้าหัวนะคะ ห้าหัวอย่างนี้ เนี่ยเราก็ย้ายมาปลูกตรงนี้ เมื่อกี้ก็จะย้ายทีหลัง แล้วก็จะย้ายมาปลูกในนี้ จะได้ลงหัวใหญ่ๆ แล้วถ้าลองปลูกไว้ไว้หัวหนึ่งได้มาสองหัวเขาก็ออกแค่สองยอด อย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็หลายยอดอยู่นะ
เนี่ยอันนั้นสองยอดอยู่ให้ดูที่
ไหนอันนี้เหรอ
นั่นนะเออ
เออเนี่ย อันนี้สองยอดเนี่ยนะ ก็จะได้แค่สองหัว ป้ากิ๊กปลูกกระถางนู้นได้สองหัวแก่แล้วค่ะ ได้มาสองหัวอย่างนี้ ได้มาสองหัวอย่างนี้ ลืมยกลงมาให้ดู อันนี้ก็คือหอมแขก โอ้ เสียงฮอค่ะ ฮอลงหลังบ้านป้ากิ๊กเนี่ย
ฮอผ่านไม่ใช่ลง
ดังมากเลย ฮะ
บินผ่าน
ก็บินผ่านนั่นแหละพูดง่ายๆ
เราพูดฮอลงบ้าเลย
<laughs> ก็คุณลุงเถียงตรง คิดว่าลงจริง <laughs> ก็เขาบินผ่านป้ากิ๊กก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ลงบนหัวเราเนี่ย <laughs> คุณลุงนี่ตรงดีจริงๆเนาะ อ่า โอเคนะคะ ทีนี้เราจะมาปรุงดินกัน นี่ค่ะ เราก็เอาขุยมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วบิดบิดบีบมาแล้วนะคะ เนี่ย บีบมาละ สองส่วน ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปหนึ่งส่วนเห็นไหมคะ ปุ๋ยอินทรีย์ละเอียดมากมากนะคะ เอาหนึ่งส่วนหนึ่งกอง อันนี้สองกอง อันนี้หนึ่งกอง ละเอียดมาก เดี๋ยวจะให้ดูทีหลังแล้วกันนะคะ สินค้าตัวนี้ป้ากิ๊กใช้ดีก็บอกต่อ แล้วก็น้องๆก็เอาไปใช้กันเยอะแล้วนะคะ สั่งมาป้ากิ๊กก็ส่งไปหลายที่ทุกทิศทุกทางละ บางคนก็เอาหลายคนเหมือนกันไม่ใช่บางคนหรอกค่ะ สั่งสิบโลสิบโลเลย เนี่ยเห็นไหมคะ ร่วนซุยมากเลย รากต้นหอมเนี่ย รับรองนะคะ ว่าเขาไม่เน่า เจริญเติบโตได้ดี เพราะว่าเขาไม่อมน้ำ ขุยมะพร้าวระบายน้ำได้ดี แค่นี้ปลูกง่ายๆนะคะ เราก็เอาเปลือกมะพร้าวสับของป้ากิ๊กเป็นสับ รู้สึกจะเป็นสับเล็ก แช่น้ำให้อิ่มตัวไว้นะคะ แช่น้ำเสร็จแล้วก็เอาใส่กระบอกอย่างเงี้ยไว้ใช้
ตามเราจะยกมากก็บอกแล้ว ยกแล้วกล้องยกอยู่นั่นแหละ
<laughs> แก้วป้ากิ๊กนะคะ เจาะรูข้างๆ เจาะก้นด้วยข้างด้วย เพื่อระบายอากาศด้วยตรงเนี้ยนะ หัวหอมเราจะได้รากไม่เน่าเนาะ อากาศถ่ายเทได้ดี เจาะรอบๆไว้เลยค่ะ ใบใหญ่อย่างนี้ยิ่งดีนะคะ แก้ว ก็ใส่ไปเลย อ่ะ เสร็จแล้วก็จะบอกว่าหัวหอมพร้อมปลูกนะคะ จะเป็นแบบนี้ เอานอนไว้เขางอปลายยอดเขาโผล่ขึ้นมาแล้วเขาขดอยู่ในแก้วเขาก็เลยงอ เนี่ยรากออกมาเต็มเลย รู้ได้ยังไงป้ากิ๊กพร้อมปลูก เดี๋ยวเสียบลงไปก่อนแล้วค่อยคุยเนาะ <laughs> ป้ากิ๊กจะติดคุย อ่า โอเค แค่นี้ แล้วก็รดน้ำนะคะ ไม่ได้เอาน้ำขึ้นมานะ รดน้ำแล้วก็ไปตั้งไว้ กลางแดดก็ได้นะคะ ที่ถ้าไม่มีแดดก็เอาไว้ เอาไว้ที่เขาสาดส่องถึงบ้างก็แล้วกันนะ แต่ถ้าได้แดดด้วยยิ่งดีแข็งแรงดีค่ะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะ จะมาพูดเรื่องหอมพร้อมปลูก ช่วงนี้นะคะ หอมแขกเนี่ยป้ากิ๊กว่าไปซื้อมาเถอะป้ากิ๊กซื้อมาสองครั้งละ ถุงแรก
แขกเล็ก
เนี่ย ซื้อมาถุงแรกทั้งกินทั้งปลูก ที่จริงกินไม่หมดกินไม่เยอะ เพราะว่าเวลาเราตัดจะกินเนี่ย ถ้าเห็น <laughs> เห็นเขาเขียวๆป้ากิ๊กวางเลยนะ เก็บเลยนะ วางใส่แก้วไว้อย่างนี้เลย ถ้ายอดไม่โผล่ก็เอาไปกิน เนี่ย อันนี้ออกมานิดนึง เขียวและเขียวอ่อนๆ แต่อย่างนี้ก็ปลูกได้นะคะ เอาวางไว้คืนเดียวนะ จะงอกเลยวางไว้ในถุงเนี่ย เห็นไหม เนี่ยป้ากิ๊กตัดเมื่อวาน เช้ามาเขาออกมาอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเห็นนะ บางทีนะ เขียวอ่อนๆอย่างนี้เราเอาไปกินได้
เดี๋ยวไปเอามา
แต่ถ้าเขียวเข้มๆ วางเลย เอาไปปลูกได้เลย เห็นไหม เข้มอันเนี้ย อย่างนี้แน่นอนเลยค่ะ เช้าก็จะโผล่มาอย่างนี้เลย เอาไว้ในถุงนี่แหละ แล้วก็ ถ้าอยากให้โผล่เร็วก็เอาใส่ในแก้วไว้อย่างนี้ หาแก้วไว้ใบหนึ่ง เนี่ยป้ากิ๊กก็ตั้งไว้ในครัวอย่างนี้ ใส่ลงไป ใส่ลงไป นะ เอาน้ำ ตอนเย็นมาก็เอาน้ำใส่ แล้วก็เทน้ำทิ้งให้มีความชื้นสักหน่อยวางไว้ เช้ามาโผล่อย่างรวดเร็วอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าได้น้ำนะ เราก็นำมาปลูก แป๊บเดียวก็จะมีหอมแขกไว้กิน หอมแขกนี่เขาให้ใบใหญ่นะคะ ได้เนื้อเยอะป้ากิ๊กเชียร์ให้ปลูก เพราะว่าป้ากิ๊กเด็ดไปกินเยอะแล้วจริงๆ เนี่ยรอบไปหมดเลย เหลือแต่ยอดเขาก็เลยอ่อน พอดีช่วงนี้แดดน้อย ฝนตกทุกวันที่เชียงใหม่เนาะ แดด เมื่อวานก็ทั้งวันเลยค่ะ พรำๆทั้งวันเลย เชียร์ให้ปลูกนะคะ อันนี้ก็ตัดกินได้นะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็งอกใหม่ เวลาตัดนะ ถ้าจะตัดกินหมดเราก็เอายอดไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อเขาจะได้ ยาวออกมาเร็วๆ เนี่ย เอาปลายส่วนปลายยอดไว้ อย่างเงี้ย กินได้หมดค่ะ แป๊บเดียวก็ เดี๋ยวยอดก็ออกมาเป็นใบละ ออกมาเป็นใบแล้วยอดใหม่ก็จะแทงขึ้นมาแทนที่กันเรื่อยๆ อ่ะ อย่างนี้ยาวๆก็ตัดได้หอมแขกไม่มีปัญหานะคะ
มัน
เลี้ยงง่าย
จะหักสูงไป
แค่นี้ เดี๋ยวก็ได้ต้นใหม่ออกมาละยอดใหม่ออกมาแทงออกมาเรื่อยแล้วนะคะ เนี่ยวิธีกินหอมแขก เพราะฉะนั้นอยู่ในครัวนะหยิบมาปลูกเลยค่ะ
เยอะ
ปลูกสักห้าหกแก้วนะก็โอ้โหสุดยอดละ มีกินไม่ต้องไปเดินซื้อตามตลาดแล้วนะคะ
เปรียบ เปรียบเทียบให้ดูทั้งสองอย่าง
อันนี้ เกือบจะลืมแล้วคุณลุงเตือน หอมแบ่งค่ะ หอมแบ่ง เส้นจะเล็กต้นจะเล็ก แต่ที่จริงปลูกแค่นี้ก็ถือว่าแน่นเกินไปแล้วนะคะ ควรจะแยกออกนะ หัวหนึ่งเนี่ย
ควรต้องหลายต้นไง
ใช้กลีบเดียวพอแค่นี้พอเนี่ย ควรจะแยกออกป้ากิ๊กจับทิ่มลงไปหมดหัวใหญ่ๆ ก็เลยออกมาเป็นพวงอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้นจะไม่ใหญ่ทางที่ดีแยกปลูกดีกว่า หอมแบ่งช่วงนี้ก็น่าปลูกนะคะ ปลูกแล้วงอกง่ายโตเร็ว บัวเลยป้ากิ๊ก
อันนี้หอม
ช่วงนี้เอาไปไว้หน้าบ้านโอ้โห
อันนี้หอมแขก
ไม่ได้ฝนหอม อันนี้หอมแขก อันนี้หอมแบ่งสองอย่างค่ะ อาทีนี้จะหมดเวลาละแนะนำสินค้าหน่อย อาจจะบอกว่าพีทมอสนะคะ เพาะเมล็ดใช้ดีมาก ใช้ดีมากก็คือนี่ค่ะ อีรุงตุงนางนี่คืออะไร <laughs> กระดาษป้ากิ๊กเอามากรุไว้ริมๆเนี่ย แล้วก็ใส่พีทมอสลงไป อันนี้เป็นบล็อกโคลี่ค่ะ สองคืนค่ะ สองคืนได้ขนาดนี้แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นใบแล้วค่ะ เป็นใบสองใบละ ด้าน ออกมาสองใบซ้ายขวาละ เนี่ยพีทมอสนะเพาะอะไรก็เร็วมาก ใครสนใจนะคะ นี่คือพีทมอส ส่วนมาก เอฟ ซี จะสั่งไปใช้กันเยอะ หมดไปเป็นสิบสิบกระสอบแล้วล่ะ วันนี้ป้ากิ๊กก็ไปเอามาอีกแล้ว เอฟ ซี สั่งค่ะ สั่งเยอะเพราะว่าใกล้จะหน้าหนาว ช่วงนี้เขาจะเพาะต้นกล้ากันนะคะ พีทมอสส่วนมากถ้าซื้อตามร้านค้าเขาจะตวงใส่ลิตรค่ะ ลิตรละสามสิบบาท โยงๆนะคะ เขาจะกดไม่แน่นลิตรหนึ่งของป้ากิ๊กเอาไปใส่เนี่ย ล้นลิตรค่ะ เพราะว่าป้ากิ๊กอัดจนแน่นเลยจนป่องเลยนะคะ อัดไปจนจนแน่นถุงอ่ะ เนี่ยจนบีบไม่ลงอ่ะ
เราใช้น้ำหนัก
อันนี้ครึ่งกิโลนะคะ ยี่สิบห้าบาท สี่ถุงร้อยค่ะ ก็สั่งไปไว้เพาะเมล็ด อันนี้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ ที่จริงถุงเนี้ยใส่ดินได้ห้ากิโล แต่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ป้ากิ๊กห้ากิโลไม่ได้ ล้นค่ะ ล้นก็เลยแบ่งเป็นสองถุงนะคะ สองถุงห้ากิโล เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์ยี่ห้อนี้ เขาผ่านการอบมาจนแห้งดีมากเลยค่ะ ก่อนที่จะเอามาบดนะคะ ทั้งตากทั้งอบ อบจนแห้ง จนไม่มีความชื้นพูดง่ายๆ แล้วเบาค่ะ ก็เลยต้องใช้สองถุงนะคะ ห้ากิโล เพราะว่าป้ากิ๊ก บอกว่าห้าโลนะคะ เนี่ยร้อยสามสิบก็สั่งกันไปใช้เยอะ ก็เอาไปไว้ใช้กัน มีหมดแล้วนะสินค้าเอามาโชว์แล้ววันนี้เพราะว่าแพ็คทันค่ะ
เอาป้ายมา
อันนี้ก็คือฮิวมัสหนึ่งกิโลกรัม
เอาป้ายมา
สาม สามถุงร้อยค่ะ เพราะว่ามีแต่คนถามว่าถุงหนึ่งน้ำหนักเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ ก็คือทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นปุ๋ยก็คือหนึ่งกิโลกรัมค่ะ มูลค้างคาว ขี้ค้างคาว หนึ่งกิโลกรัม เนี่ยถ้าลง TikTok Shopee Lazada จะเป็นลักษณะนี้นะคะ คือ ขี้ค้างคาวของป้ากิ๊กจะเขียนว่ามูลค้างคาว ตอนเอาไปลงขายก็สุภาพหน่อยเนาะ มูลค้างคาว แต่เวลาคุยก็ขี้ค้างคาว เอาง่ายๆค่ะ โอเคเนาะ หมดหรือยังพ่ออ๋อจะดูนี่
เนี่ย มันมามาบอก
อันนี้ อาจจะบอกตรงนี้หน่อย คลิปยาวนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ อยากจะคุยมั่ง บางทีนะ ถ้าไม่ได้แสงแดดแล้วตั้งไว้นานๆข้างล่างแดด แดด คือแดดไม่จัดไม่ได้รับแสงแดดเพียงพอก็อาจจะสีคล้ำ ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ว่าจะแดงสดหรือว่าสีคล้ำ คุณภาพก็เหมือนเดิมค่ะ สีคล้ำก็คือบางทีเขาแก่ ตัวเขาแก่ เชื้อเขาเยอะ เขาหนาแน่น เขาก็จะออกไปทางสีน้ำตาล แต่ถ้าเอากลับไปตั้งตากแดดไว้นานๆ ก็กลับมาแดงได้นะคะ ตรงนี้ อันนี้น้ำส้มควันไม้ ช่วงนี้ออกเป็นสีทอง สีน้ำตาลไม่ดำ ก็แล้วแต่ไม้ที่จะเอามาเผาค่ะ
ให้มา
อันนี้ก็มีตลอดนะคะ อ้าวทีนี้ เอาให้แคปจอตรงนี้หน่อย น้ำแม่ปุ๋ย บางคนยังไม่เข้าใจนะคะ ป้ากิ๊กก็เลยเอามาให้ดู ส่วนผสมน้ำแม่ปุ๋ย แคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปไว้ดูนะคะ ว่าใช้ยังไง ผสมยังไง ป้ากิ๊กเขียนไว้ให้หมดละ คนที่เข้ามาใหม่เขางงมากเลย ป้ากิ๊กเห็นบอกว่าน้ำแม่ปุ๋ยมันคืออะไร หนูไม่เข้าใจ <laughs> ถ้าคนติดตามตลอดก็จะรู้นะคะ เพราะว่าสั่งไปใช้กันเยอะละ อันนี้ก็สินค้าก็คุณลุงยกขึ้นยกลงให้ดูก็แล้วกันแค่นี้เนาะ พูดมากเดี๋ยวจะรำคาญ อ้าว อันนี้ เบอร์ป้ากิ๊กนะคะ ศูนย์แปดศูนย์
หานั่นโพงดิ
ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดห้าสอง เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ เบอร์ใหม่ของป้ากิ๊ก เบอร์เก่าใช้ไม่ได้ละ อันนี้ก็บอกหลายคนที่เข้าไปดูซื้อสินค้านะคะ ใน TikTok ก็คือ Good One Store เข้าไป TikTok นะคะ แล้วก็
ร้าน
พิมพ์ พิมพ์ชื่อร้าน Good One Store แล้วก็พอขึ้นมาก็พิมพ์คำว่ามูลค้างคาวก็ยกให้ดูแล้วนะคะ ถุงก็ออกมาเขียวๆอย่างนั้นแหละ ก็สั่งได้เลยค่ะ
นี่เบอร์โทร
อันนี้ไลน์ป้ากิ๊กนะคะ ยุพาลัย สองสี่เก้าเก้า ใครอยากแอดไลน์มาหาป้ากิ๊กก็แอดมาเบอร์นี้
อันนั้นคนเฒ่าอ่ะบอก
อืม อันนี้ <laughs> คุณลุงบอกว่าอันนี้คนเฒ่า <laughs> เอาไว้คนเฒ่าโทร อันนี้คนหนุ่มค่ะ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้ก็ได้ความรู้ไปเยอะพอสมควรเนาะ ก็ยืดยาวละ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ